ได้ประเดิมสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจาดอนซานโชปีกคนใหม่ของเชลซีที่ได้ลงมาในครึ่งหลังกับเกมที่เชลซีเอาชนะบอร์นมัธไปได้1-0นะครับซึ่งซานโชลงมาก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ทันทีการ link up play กับเพื่อนการดึงกองหลังออกมาจากพื้นที่และจ่ายบอลให้เพื่อนเล่นทุกอย่างที่เขาทำนะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมแถมเขายังสามารถทำแอสซิสต์ให้คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูทำประตูชัยให้เชลซีเอาชนะบอร์นมัธไปได้1-0นะครับและตัวของจาดอนซานโชเองนั้นก็สามารถคว้ารางวัล Man of the Match ได้อีกด้วยคำถามคือทำไมจาดอนซานโชที่ลงเล่นกับเชลซีเกมล่าสุดนี้ถึงเป็นคนละคนกับสมัยที่เขาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับจาดอนซานโชเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของวัตฟอร์ดนะครับโชว์แววเก่งเกินเด็กมาตั้งแต่สมัยอายุ 15 จนไปเตะตาแมวมองของอะคาเดมี่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจนต้องดึงเขามาร่วมทีมโดยที่ซานโชเมื่อมาอยู่กับอะคาเดมี่ของแมนซิตี้แล้วนะครับก็ยังสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับโดยที่เขาถูกย่องให้เป็น1ใน3แข้งพรสวรรค์สูงของอะคาเดมี่แมนซิตี้ร่วมกับบราฮิมดิอาสและก็ฟิลโฟเดนและซานโชนั้นยังโดดเด่นถึงขนาดว่าถูกเป๊ปกวาร์ดิโอลาเรียกตัวขึ้นไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่สมัยที่เขาอายุ 16 ปีอีกด้วยแต่เมื่อตอนที่สัญญาของซานโชกำลังจะหมดนะครับซานโชนั้นต้องการการการันตีจำนวนนัดลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของแมนซิตี้ในสัญญาใหม่นะครับซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาไม่สามารถให้เขาได้นะครับทำให้เขาเลือกที่จะย้ายไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาเพราะว่าที่ดอร์ทมุนด์นั้นสามารถการันตีว่าเขาจะเป็นคนสำคัญและที่สำคัญคือซานโชนั้นก็จะมีความสุขถ้าหากเขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและเป็นคนสำคัญของทีมที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับซานโชได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเขาเล่าให้ฟังว่ามาโครอยส์กัปตันทีมคือหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลต่อชีวิตของเขามากรอยส์สอนซานโชทั้งในและนอกสนามในขณะเดียวกันสตาฟโค้ชของดอร์ทมุนด์เองก็คอยดูแลประคบประหงมซานโชเป็นอย่างดีนะครับเอดินแทซิสซึ่งตอนนั้นเป็นสตาฟโค้ชของดอร์ทมุนด์ถึงขั้นเคยไปปลุกซานโชเพื่อให้ตื่นมาประชุมร่วมกับทีมฮันส์โจอาคิมวัตเค CEO ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เคยออกมาพูดถึงซานโชว่าเจดอนไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของระเบียบวินัยมีเพียงแค่ปัญหาเดียวเท่านั้นเขาอาจจะมาสายบ้างเป็นบางครั้งนาฬิกาชีวิตของเขาไม่ตรงนะแต่ว่าเขาเป็นเด็กที่ดีมากๆแค่เพียงบางครั้งที่อาจจะมาสายบ้างวัตเคยังกล่าวอีกนะครับว่าเราไม่ได้ไปสนามฟุตบอลเพียงเพื่อต้องการการตรงต่อเวลาแต่เราต้องการเห็นเขาลงเล่นและโชว์ฟอร์มและเราก็ต้องรับมือให้ได้ในเรื่องที่เขามาสายเป็นบางครั้งในเมื่อสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเขาสามารถโชว์ฟอร์มและก็ทำได้ดีมากๆในสนามที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นทุกคนหนุนหลังซานโชนะครับและเมื่อเขามีความสุขและรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญซานโชเองก็จะเปล่งประกายการทำ53 ประตู 67 แอสซิสต์จาก 158 นัดในสีเสื้อของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถือเป็นเครื่องพิสูจน์คุณภาพของเขาได้เป็นอย่างดี ถ้าคุณทำผลงานได้ดีขนาดนี้ในลีกระดับท็อปแบบบุนเดสลีกาแน่นอนคุณคือของจริง เควินเดอบรอยน์ เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ อีคายกุนโดกัน ซองเฮินมิน โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ โทนี่โครสล้วนพิสูจน์มาแล้วนะครับในระดับท็อปของบุนเดสลีกาและก็พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าสามารถโชว์ฟอร์มระดับท็อปได้ในทุกลีกในโลกคำถามคือแล้วทำไมสิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้นกับซานโชที่แมนยูไนเต็ดล่ะคำตอบก็ง่ายๆนะครับนั่นก็เพราะว่าซานโชไม่มีความสุขโอเล่กุนนาโซชานะครับกุนซือของแมนยูไนเต็ดณเวลานั้นต้องการซื้อจาดอนซานโชมาเล่นในตำแหน่งปีกขวาแต่ว่าซานโชก็ได้แจ้งความประสงค์ชัดเจนนะครับกับโซชาว่าเขาต้องการเล่นทางซ้ายแน่นอนนะครับว่าโซชาไม่ได้เตรียมความพร้อมสำหรับเรื่องนั้นนะครับซานโชต้องเจอสถานการณ์ที่แตกต่างจากที่ดอร์ทมุนด์ที่แมนยูไนเต็ดนั้นปีกของแมนยูไนเต็ดต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวกระชากลากเลื้อยแหวกเองชงเองกินเองนะครับในขณะที่ดอร์ทมุนด์นั้นซานโชมีเพื่อนคอยวิ่งทำทางมีตัวเลือกให้ link up play หาช่องทะลุทะลวงกันตลอดเวลาด้วยวิธีการเล่นที่แตกต่างทำให้ซานโชโชว์ฟอร์มไม่ออกและเมื่อโชว์ฟอร์มไม่ออกก็จะโดนกระแสจากสื่ออังกฤษวิพากษ์วิจารณ์นะครับซึ่งนั่นทำให้เขาไม่มีความสุขจนถึงขั้นส่งผลกระทบต่อจิตใจเจ้าตัวเลยทีเดียวซึ่งในยุคของเอริกเทนฮากถึงขนาดต้องส่งจาดอนซานโชไปฟื้นฟูสภาพจิตใจและยิ่งต่อมาการทะเลาะกันของซานโชกับเทนฮากนั้นยิ่งทำให้จิตใจของเจ้าตัวยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เมื่อมีนักข่าวถามเอริกเทนฮากว่าทำไมจาดอนซานโชไม่มีชื่อแม้แต่การเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อต้นฤดูกาล 2023-2024 ในการพบกับอาร์เซนอลคำตอบที่เทนฮากให้กับนักข่าวก็คือจาดอนซานโชทำผลงานในการฝึกซ้อมได้อย่างย่ำแย่ทำให้เขาไม่มีชื่อติดทีมซึ่งนั่นทำให้ซานโชออกมาตอบโต้ทันทีนะครับสิ่งที่โค้ชพูดนั้นไม่เป็นความจริงเลยผมยังทำผลงานในการฝึกซ้อมได้ดีเขาเป็นคนโกหกซานโชเองรู้สึกว่าเขาโดนเอริกเทนฮากประจานและโจมตีตัวเขาในที่สาธารณะและเขาเองก็รู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้ซ้อมได้ย่ำแย่อะไรถ้าโค้ชไม่พอใจในการฝึกซ้อมของเขาก็ควรจะมาคุยกันสิจะไปพูดออกสื่อทำไมจากนั้นนะครับความสัมพันธ์ของเอริกเทนฮากกับจาดอนซานโชก็แตกหักกันซานโชไม่มีวันยอมขอโทษเทนฮากอย่างเด็ดขาดสุดท้ายเขาก็ถูกปล่อยยืมตัวกลับไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกครั้งและเมื่อกลับไปในที่ที่เขาคุ้นเคยเอดินแทซิสที่เคยประคบประหงมเขาเป็นอย่างดีณเวลานี้ขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชใหญ่แล้วความสุขก็กลับมาหาซานโชอีกครั้งนะครับทันทีที่กลับดอร์ทมุนด์ซานโชก็ได้กลายเป็นคนสำคัญอีกครั้งทุกคนที่ดอร์ทมุนด์ยังคงรักเขาเสมอนะครับย้อนกลับไปตอนที่ซานโชย้ายไปยังแมนยูไนเต็ดใหม่ๆและโชว์ฟอร์มไม่ออกจนหลุดทีมชาติอังกฤษ CEO ของดอร์ทมุนด์อย่างฮันโจคิมวัตเคถึงกับออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกเจ็บปวดใจมากที่เห็นซานโชโชว์ฟอร์มไม่ออกผมรักเจดอนเมื่อคุณเห็นเขาเล่นคุณจะต้องน้ำตาคลอแน่นอนมันทำร้ายจิตใจของผมอย่างมากที่เขาถูกมองข้ามไปผมคิดว่าปัญหาของซานโชมาจากการที่เขาไม่อยู่ในทีมชาติอังกฤษทำให้เขารู้สึกผิดหวังและก็โชว์ฟอร์มไม่ออกเมื่อทุกคนที่ดอร์ทมุนด์ยังคงมอบความรักและความสำคัญให้กับซานโช เขาก็ตอบแทนกลับด้วยฟอร์มมันยอดเยี่ยมนะครับซานโชโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมสามารถพาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปได้สำเร็จโดยเฉพาะรอบรองชนะเลิศกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับซานโชสามารถโชว์ฟอร์มระดับ world class ออกมาได้และเขาก็ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามเมื่อต้องกลับมายังแมนยูไนเต็ดนะครับหลังจบฤดูกาลแม้ว่าจะมีข่าวว่าเอริกเทนฮากใส่ชื่อซานโชกลับมาแล้วซานโชเองก็ได้เล่นในเกมอุ่นเครื่องนะครับรวมถึงเป็นตัวสำรองในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับแมนซิตี้แต่เมื่อถึงเวลาเกมพรีเมียร์ลีกเริ่มต้นฤดูกาลนะครับจาดอนซานโชกลับไม่มีชื่อให้แมนยูไนเต็ดแม้แต่การเป็นตัวสำรองและช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับก็มีเชลซีที่เข้ามายืมตัวของซานโชไปร่วมทีมแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ย่อมทำให้จาดอนซานโชแฮปปี้เป็นอย่างมากนะครับซานโชเองก็พูดมาตลอดว่าเขานั้นเป็นแฟนเชลซีและไอดอลของเขาก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดและก็ดิดิเย่ด็อกบาเอนโซมาเรสกานะครับเฮดโค้ชของเชลซีพูดถึงจาดอนซานโชว่าจาดอนเป็นนักเตะที่ต้องการความรักนั่นคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้ทันทีตั้งแต่ที่คุยกับเขาก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่กับเราผมรู้ดีว่าเขามีความปรารถนาที่จะพิสูจน์ตัวเองและแสดงให้ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งขนาดไหนแต่สำหรับผมขอแค่เขามีความสุขในการเล่นฟุตบอลก็พอนั่นก็คือสิ่งที่ผมขอและมาเลสกาก็คิดถูกนะครับเกมเดบิวต์ของจาดอนซานโชเมื่อเขาได้รับความรักและตัวเขามีความสุขซานโชก็ตอบแทนด้วยการทำ1 แอสซิสต์และคว้า Man of the Match ช่วยให้เชลซีชนะบอร์นมัธได้สำเร็จนะครับทั้งวิธีการเล่นทั้งความเข้าใจเกมของเขาทั้งการเคลื่อนที่เขาทำได้เหมือนสมัยที่โชว์ฟอร์มเก่งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่มีผิดนะครับบางทีไม่แน่นะครับจาดอนซานโชนี่แหละอาจจะเป็นจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เชลซีตามหาเขาอาจจะเป็นปีกซ้ายที่เชลซีตามหามานานก็ได้นะครับหลังจากที่เชลซีในยุคของท็อดโบลี่และเอ็กบารีนี้ผิดหวังในตำแหน่งปีกซ้ายกับมิไคโรมูดิกและก็ลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเชลซีต้องทำให้จาดอนซานโชเล่นฟุตบอลด้วยความสุขนะครับและจากนั้นผลลัพธ์มันจะตามมาเองทุกท่านคิดไงบ้างครับคิดว่าจาดอนซานโชจะกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งเหมือนสมัยที่เขาโชว์ฟอร์มได้สุดยอดกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาหรือไม่หรือจะเป็นแค่ฟอร์มชั่วครั้งชั่วคราวที่มาแค่ครั้งเดียวนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรต่อนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ